มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากทางด้านองค์การวิจัยด้านอวกาศของประเทศอินเดียครับเกี่ยวกับยานสำรวจที่ชื่อว่าอาทิตยา L1 ซึ่งตอนนี้ก็ออกนอกโลกไปแล้ว แล้วก็พ้นจากเขตอิทธิพลของโลก ระยะห่างจากโลกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 924,000 กิโลเมตรครับซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการเคลื่อนออกจากวงโคจรของโลกพ้นจากเขตอิทธิพลของโลกมุ่งหน้าสู่ในจุดที่สามารถสังเกตเห็นดวงอาทิตย์ได้ตลอดเวลาโดยไม่มีอุปสรรคกีดขวางแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อการสำรวจดวงอาทิตย์มากขึ้นตามเป้าหมายก็คือการจะเดินทางไปสำรวจพื้นผิวชั้นด้านนอกสุดของดวงอาทิตย์เพื่อไปตรวจสอบชั้นบรรยากาศต่างๆรวมถึงปรากฏการณ์ลมสุริยะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับโลกได้ โดยก่อนหน้านี้ครับยานอาทิตยา L1 ได้ส่งภาพถ่ายกลับมาแสดงให้เห็นโลกและก็ดวงจันทร์ที่อยู่ภายใต้ภาพเดียวกันในช่วงเวลาที่โลกมีขนาดค่อยๆใหญ่ขึ้นแต่ดวงจันทร์ก็กลายเป็นเพียงจุดเล็กๆจากระยะไกลซึ่งถ้าหากว่าภารกิจของยานอาทิตยา L1 ประสบความสำเร็จในครั้งนี้อินเดียก็จะกลายเป็นประเทศแรกของเอเชียที่สามารถส่งยานไปสำรวจในจุดที่อยู่ในวงโคจรของดวงอาทิตย์ได้ต่อจากยานนาซาของสหรัฐและก็ยานสำรวจของยุโรปที่สามารถทำได้มาก่อนหน้านี้แล้วก็จะเป็นภารกิจที่2ที่องค์การอวกาศของอินเดียส่งยานอวกาศไปสำรวจนอกวงโคจรของโลกครับ